ข้อความจากสภาอาร์คทูเรียน โดยแดเนียล สแครนตัน เรื่อง มนุษยชาติจะทำมันได้หรือไม่ ทักทาย เราคือสภาอาร์คทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เรากำลังตื่นตัวอยู่ในเส้นทางสู่ความเป็นจริงใหม่ ไทม์ไลน์ใหม่ ประสบการณ์ใหม่ พลังงานใหม่ ตัวคุณในรูปแบบใหม่ เราช่วยให้ทุกคนสามารถเชื่อในความถูกต้องของแง่มุมใหม่ๆของชีวิตบนโลก ศักยภาพใหม่ๆเหล่านี้สำหรับพวกคุณทุกคน และเราทำสิ่งนั้นได้หลายวิธี เรายึดความรู้ไว้ในตัวเราอย่างเข้มแข็ง ขณะที่เราเชื่อมโยงกับคุณและในขณะที่เราโปรยพลังที่เราทำลงในทุ่งนาของคุณ คุณก็อดไม่ได้ที่จะหยิบยกความรู้นั้นขึ้นมา เราเป็นเหมือนมนุษย์อีกคนที่รู้ว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่ และจะรับมือกับสถานการณ์อย่างไร ซึ่งคุณคงพบว่ามันน่ากลัวน่ากังวลและเมื่อคุณอยู่ต่อหน้าบุคคลนั้น ความวิตกกังวลของคุณจะลดลงโดยอัตโนมัติ ด้วยความมั่นใจ ด้วยความมั่นใจว่าพวกเขาสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ เรารู้ว่าคุณจะทำให้มันเป็นรายบุคคลและเป็นกลุ่ม และเรารู้ว่าคุณมีศักยภาพที่จะเพลิดเพลินไปกับประสบการณ์นี้มากขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องมองว่ามันเป็นสิ่งที่คุณแค่เอาตัวรอด แต่มันสามารถเป็นการเดินทางที่ไม่เหมือนใคร เป็นการเดินทางที่สนุกสนาน ที่ซึ่งคุณกำลังเดินเล่นอยู่ในทุ่งดอกทิวลิป คุณมีความสามารถในการเลือกและคุณมีความสามารถในการสั่นสะเทือนเพื่อให้สอดคล้องกับประสบการณ์ที่ดีกว่า ไทม์ไลน์ที่ดีกว่าและเวอร์ชั่นที่ดีกว่าของตัวคุณ คุณไปถึงที่นั่นด้วยความช่วยเหลือเพราะมีความช่วยเหลืออยู่เสมอ เมื่อคุณเกิด คุณมีคนอยู่ที่นั่นด้วย ผู้ใหญ่ซึ่งมักจะเป็นพ่อแม่ของคุณที่รู้ว่าต้องทำอะไร พวกเขารู้มากขึ้นอีกเล็กน้อย เกี่ยวกับโลกนี้ที่คุณหลงลืมไปมากและนั่นทำให้พวกเขามีความสามารถที่จะช่วยเหลือคุณในหลากหลายวิธี และบ่อยครั้งที่พวกเขาทำ คุณได้รับประโยชน์จากพลังงานที่มั่นคงของพวกเขา ความจริงที่ว่าพวกเขารู้วิธีหาอาหารและนำมันมาให้คุณ วิธีในการหาเสื้อผ้าและสวมใส่ให้คุณและอื่นๆอีกมากมาย ทุกคนมีความช่วยเหลือตลอดเวลาและเมื่อคุณได้รับความช่วยเหลือ เมื่อคุณกลายเป็นพลังที่มั่นคงสำหรับมนุษยชาติ หรือสำหรับผู้ที่ใกล้ชิดกับคุณ คุณก็สามารถสร้างสรรค์เปลี่ยนใครบางคน ด้วยการปรากฏตัวของคุณ ด้วยความรอบรู้ของคุณ ด้วยความมั่นใจว่าตอนนี้ที่คุณมีความสามารถช่วยเหลือและทุกสิ่งทุกอย่างจะเรียบร้อย มนุษยชาติจะทำมันได้และจะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในจิตสำนึกนี้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มันเป็นเครื่องเล่นที่คุณสมัครใช้งานและมันเป็นเกมเดียวในเมือง ดังนั้นคุณอาจจะเล่นมันอย่างมีสติ และคุณอาจจะสนุกไปด้วยในขณะที่คุณกำลังทำมัน เรากำลังโปรยพลังนั้นลงในทุ่งนาของคุณตอนนี้เพราะเราต้องการให้คุณเห็นศักยภาพของตัวเอง เราต้องการให้คุณเห็นว่าชีวิตบนโลกนี้จะดีแค่ไหน และจะเป็นอย่างไรหากคุณปล่อยให้มันเป็นไปและคุณเลือกที่จะเป็น และเราอยู่ที่นี่เพื่อคุณชั่วนิรันดร์เพื่อยึดพื้นที่นั้นไว้ เช่นเดียวกับที่เรารู้ว่าคุณอยู่ที่นั่น เพื่อทำแบบเดียวกันนี้ เพื่อเพื่อนมนุษย์ของคุณ และคุณมีความซาบซึ้งอย่างไม่มีขีดจำกัดในการกระจายพลังงานไปรอบๆ เราคือสภาอาร์คทูเรียนและเราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ โดย Boos Day